กำลังยอขึ้นรถ
ต้องไว้อยู่บ่
ครึ่ง
พันหนึ่ง 700,000 กับ 5,000 คอนเจ้าอยู่ 150
ถอยเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ค่ะปุ๋ย ขอถ่ายในเด้อแม่ค่ะ สบายดี สวัสดี FC สุขุทุกคนเด้อพี่น้อง สบายดีตอนบ่าย สวัสดีตอนบ่ายเด้อจ้า มื้อนี้เฮาสิไปซื้อปุ๋ยมาใส่ตากะเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิราคาเท่าใดเนาะจ้า แต่ที่แน่ๆก็คือปุ๋ยที่เฮาสิไปซื้อก็เป็นปุ๋ยที่มาจากประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ปีที่แล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดพี่น้อง ปีนี้เฮาได้มาอยู่บ้านเนาะ ได้มาอยู่ลาว แม่ข่อยนะพี่น้อง ใส่ให้ไปซื้อปุ๋ย พอลิงกะป้าเพิ่นใส่ไปซื้อปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าสิพากันไปซื้อปุ๋ยเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เนาะ อยู่บ้านซอกพุ่นแหละพี่น้อง เป็นร้านที่แบบว่าใหญ่หั้นนะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะจ้า ว่าราคาปุ๋ยของไทยที่เขาเจ้ามาขายอยู่ฝั่งลาวนะพี่น้อง ปุ๋ยใส่ข้าวใส่ตากะอิหยังซี้นะ สิราคาเท่าใดเนาะจ้าพี่น้อง เฮาสิไปซื้ออันกา 1688 สลิงซื้อกากระต่ายแม่นบ่ลิง โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิขี่รถมอไซค์ไปพี่น้อง มื้อนี้ไปกันคนละคันเด้อ เพราะว่าสิไปแก่เอาแบบว่าคนละกระสอบหั้นนะทุกคน สอบหนึ่งก็ประมาณน้ำหนัก 50 โลเนาะจ้า แต่ว่าราคานี่บ่แน่ใจว่าเท่าใดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ไป มา สบายดีสาวคู่ สวัสดี สิไปไสมื้อนี้
เฮาสิพากันไปซื้อปุ๋ย
สิไปซื้อปุ๋ยเด้อพี่น้อง ซื้อปุ๋ยมา
ไว้ใส่ตะกร้า
ไว้ใส่กล้าเนาะ
ไว้หว่านกล้าพี่น้อง
ไว้ใส่กล้า กล้าก็คือต้นข้าวนั่นแหละพี่น้อง หลังจากหว่านกล้าได้ประมาณ 2 อาทิตย์ เฮาก็สิไปซื้อปุ๋ยเนาะ มาใส่พี่น้องเอ้ย
ใช่เลยค่ะ ไป
เพื่อความสวยความงามของกล้าหั้นแหละ ของต้นข้าว ของมาหว่านค่ะท่านผู้ชม สลิงนำหน้าเด้อพี่น้อง ข่อยว่า FC เบิ่งคลิปข่อยนี่คือสิจื่อเลยแหละ ทางเข้าทางออกบ้านยางนี่เนาะจ้า ช่วงหน้าฝนเด้อพี่น้อง หนทางบ้านเฮาก็สิเปื้อนแน่เนาะจ้า เป็นขุมเป็นบ่อแน่เด็กน้อยเนาะค่ะ ก็ยังไคเด้พี่น้อง แบบมันบ่ไงหั้นเด้ บ้านซอก สาเหตุที่เฮาสิไปซื้อปุ๋ยอยู่บ้านซอกก็เพราะว่าอยู่บ้านยางนี่ เขาเจ้าบ่ได้เอามาขายพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยที่เฮาอยากได้หั้นนะ เขาเจ้าจะขายแต่แบบเป็นย่อยหั้นเด้ เขาเจ้าซื้อเป็นกระสอบมาเลย ร้านค้าเขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดเป็นถุงย่อยขายเด้พี่น้อง มาจ้า เฮาก็เลยต้องแบบว่าไปซื้ออยู่บ้านซอก ข้างทางเด้อพี่น้อง เขาเจ้าแบบว่าซื้อเป็นถุงมาใหญ่ๆ เขาเจ้าก็มาเฮ็ดย่อย แล้วเขาเจ้าก็ขายแบบว่ากินราคาหั้นนะพี่น้อง บัดถ้าเราไปซื้ออยู่ร้านค้าใหญ่จั่งซี้นะ เราก็สิได้ราคาดีกว่าหั้นแหละ แต่ก็บ่รู้ว่าสิราคาเท่าใดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ ดีแฮงทุกคน เบิ่งข้าวเขียวตามไฮ่นาเนาะจ้ะ ทางเข้าบ้านเฮางามเด้อพี่น้อง เห็นต้นตงต้นปาล์มเด้อ ออกมา ขี่รถออกมาจากบ้านก็บ่ได้ไกลเนาะ ก็ฮอดถนนใหญ่เด้อพี่น้อง เฮาก็สิเลี้ยวขวาเนาะ ถ้าไปทางพุ้นไปบ้านห้วยพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเนาะจ้ะ ถ้าเลี้ยวขวาก็แม่นไปบ้านซอกเนาะจ้า นี่เด้อ เจอกันอยู่ร้านค้าบ้านซอกเด้อพี่น้อง สลิงนำหน้าแล้วเนาะจ้า ລົດຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ແວ່ມິນິມາດປະ ຊື້ນົມ. ມື້ນີ້ລົດແກ່ນ້ຳມັນນະ ຄັນໃຫຍ່ໆນະພີ່ນ້ອງ ສີ່ຫ້າຄັນພຸ້ນ ແລ່ນບຸນບັນບຸນບັນຢູ່ເນາະ ຕາຢ້ານ. ເອີ ພວກຄັນມອງຫັ້ນແຮງແລ່ນໄວໆນະພີ່ນ້ອງ. ตอนนี้เรามาถึงร้านขายปุ๋ยแล้วนะคะ ເພິ່ນຂາຍເທິງນ້ຳມັນເດີພີ່ນ້ອງ. นี่ค่ะปุ๋ย ຂໍຖ່າຍແດ່ເດີແມ່ຄ້າ. 16 ຊະເດີ 16 ຫຍັງເກາະ?
16 8
ແມ່ນ ເທົ່າໃດ?
860.
860 ບາດ ຖ້າເປັນເງິນລາວເດ້ຊັ້ນ?
606,000.
600,000 600,000.
ປຸຍອັນກາກະຕ່າຍນະວ່າ
ກາກະຕ່າຍ 900.
ເອົ້າ ມື້ໃດຄືວ່າ
ມັນຂຶ້ນແຫຼະ ຂຶ້ນເທື່ອລະ 20 ບາດ. ແມ່ນ ອັນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ລາຄາໃໝ່ມາ ລາຄາ 900 ເປັນມື້ນີ້.
ດຽວເດີ ສະລິງ ເອົາ ແລ້ວເອົາຕົວໃດກໍ ກາກະຕ່າຍຕົວໃດ?
ກະຕ່າຍ
ກະຕ່າຍຢູເຣຍເປັນຕົວນີ້ ສີ
ເອີ ນີ້ສີຟ້ານີ້ເພິ່ນວ່າລາຄາ 900 ບາດເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຂອງສະລິງນະ 900 ເນາະ ຂອງເດ້ 4600 ກາເພິ່ນເດ້ ກາກະຕ່າຍ. ຮະ? ແມ່ນ <laughs> ຖ່າຍລອງເບິ່ງ <laughs> ເພື່ອມີຄົນເບິ່ງ. ນີ້ 4600 ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດີ ກາກະຕ່າຍ ຢູເຣຍ ຢູເຣຍບໍ່ ເຂົາຈະເອີ້ນນະ ຢູເຣຍ ວິທີໃສ່ປຸຍຢູເຣຍນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ເດີ ນີ້ ຈະມີ ນີ້ ນີ້ເດີ ສອງສະລິງ. ໂອ້ ມີຫຼາຍ ມີຫຼາຍຍີ່ຫໍ້ຢູ່ເນາະ ມີ 16 ອັນນີ້ 16 ອີ່ຫຍັງກໍເຮີ້ຍ 16 20 ເນາະ
16 20
16 20 16 20. ອັນ ດຽວເຮົາຊິຖາມ ໂຕນີ້ 910 ອັນນັ້ນ 4 16 00 ອັນນີ້ເດ້ສະ ອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ? ອັນນີ້ 940
ຜູ້ຍິງກໍອັນນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າໃສ່
16 20
ສຳລັບໃສ່ນາຕົມ. ຖ້ານາຊາຍຄືແຖວເຈົ້າກໍ 16 88.
ໂອ້ ອັນນີ້ກໍ 18 ອີ່ຫຍັງນະ?
18 ມົງກຸດ 18 88.
ໃສ່ຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ໃສ່ເຂົ້າຄືກັນ.
ບໍ່
ຄືກັນ.
ໂອ້ ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ມີຫຼາຍ ມີຫຼາຍ ອີ່ຫຍັງເຂົາເອີ້ນ ມີຫຼາຍ ມີຫຼາຍຢ່າງຫັ້ນນະ ມີຫຼາຍສູດເນາະ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກ ມັກສູດໃດກໍຈັດສູດນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ລາຄາ ອັນນີ້ເທົ່າໃດຄຸນ? 880 ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂລ ມີຫຼາຍ. ຊິໄດ້ຂອງເຮົາອີ່ຫຍັງເກາະ 16 88 ນະ ເບິ່ງກັບອີ່ຫຍັງເກາະ ແມ່ນບໍ່?
ນີ້ 16 88 ຢູ່ພີ້
ທີ່ເຮົາຊິຊື້ຫັ້ນນະ. ອໍ ອັນນີ້ ເອີ ນີ້ຂອງເຮົາເອົາຕົວນີ້ ແມ່ນ. ປຸຍ ອີ່ຫຍັງເຂົາເອີ້ນປຸຍ?
ໂອ້ ເງິນໄທ 16 88 ເປັນປຸຍປົນເດ້.
ເອີ ແມ່ນໆ ນີ້ ນີ້ເດ້ ວິທີໃຊ້ປຸຍເຄມີໃນນາຂ້າວ ນີ້ແຫຼະ ຂອງຂ້ອຍເອົາຕົວນີ້. ເທົ່າໃດຄຸນເຈ້? ຂອງເຮົາເທົ່າໃດ? ອັນນີ້ 860 ເດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງປະເທດໄທເທົ່າໃດ ຄອມເມັນບອກກັນນຳ. ດຽວຈ່າຍເງິນເພິ່ນກ່ອນບາດນີ້ ໄປເອົາຖົງໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ ລາຂາຍຫຼາຍຢ່າງຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຂາຍໂຟງຂາຍນົມຂາຍນ້ຳນະจ๊ະ. ຫຼຸດໄດ້ເທົ່າໃດ ຊື້ຈອກຈອບໄດ້.
ຫຼຸດລົງສອບລະ 10 ບາດ.
ຂອງເຮົາເດ້ສະ ເຫຼືອເທົ່າໃດ?
850.
ຈ້າ ຂອງຂ້ອຍ 850 ຂອງສະລິງເຫຼືອ 800 890 ບໍ? ລາຄາເຕັມ 900 ຂອງເພິ່ນນະ.
ເຕັມ 900 ເພິ່ນວ່າຫຼຸດໄດ້ 10 ບາດນະ.
ແມ່ຄ້າວ່າຄົນງາມເນາະ ມາຊື້ ກໍໄດ້ຫຼຸດໃຫ້ ໂປຣໂມດຮ້ານລາວ ຢູ່ປ້ຳນ້ຳມັນເດີ ບ້ານຊອກໃຕ້.
ບາດ ທອນບາດເນາະ.
ຈ້າ ຈ່າຍບາດທອນບາດເດີ ຂອງຂ້ອຍຫັ້ນ 850 ເດີພີ່ນ້ອງ.
ເປັນເງິນກີບນະ 1,000.
700,000 ກັບ 5,000 ທອນເຈົ້າຢູ່ 150.
ຈ້າ ສະລິງແທ່ງເດ້ສະ. <laughs> ເດີ
เอาแบงค์พันนะคะพี่น้อง ເອົາເງິນ ເຮົາຊິຈ່າຍເປັນເງິນບາດເດີ.
ຈ້າ.
ທອນຢູ່ 110 ບາດ.
10 ບາດເພິ່ນໄດ້ຈັກພັນນະ 10 ບາດນະ?
10 ບາດ 7,000.
ອໍ ໂອເຄ ໂອເຄ ຈ້າ.
ມາຍໍປຸຍແດ່ຊຸມເຈົ້າ.
เป็นเงินบาทให้นะคะ
ລາວຫຼຸດໃຫ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
10 บาท
10 ບາດເນາະຈ້າ.
ตอนนี้กำลังยอขึ้นรถ ຄຶ່ງໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຂອງຂ້ອຍສອບສີຟ້າ.
ເຂົາແບກຂຶ້ນມານຳ ມາຍໍໃຫ້ເດີ.
ຂ້ອຍຊິມານຳຜູ້ບ່າວແຖວນີ້ແຫຼະ.
ເນາະ
ບໍ່ຕົກເນາະ. ตอนนี้
ซื้อปุ๋ยเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไป กำลังจะกลับบ้าน ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ตีนรถซันนี่จะรอดไหม
ไป
ไป
ໄປ. ຖອຍເມືອເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ເຮົາກໍຍ່າງພຸ້ນ. ทุกคน ยังไม่ถึงบ้านนะคะ แวะซื้อกับข้าวค่ะ ຢູ່ທາງໂຄ້ງບ້ານຊອກເດີ. ໂອ້ ສະລິງກະໃຫ້ເຂົາຄຶ່ງໃຫ້ຢູ່ເນາະ ໃຫ້ນ້ອງຫຼານເຂີຍເພິ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. อย่าล้มนะคะลูก ຈັກມີຫຍັງຂາຍແດ່ເດີ ດຽວໄປເບິ່ງແນວກິນກ່ອນ ກ່ອນເດີນທາງກັບບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງ ທາງໂຄ້ງບ້ານຊອກເນາະຈ້າ. ລາບເທົາຂອງໂປດເດີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ເຈີລາບເທົາ ຖົງໜຶ່ງ 15,000 ກີບເນາະ ກັບເຂົ້າ ຕາແຊບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ຊະ ເອື້ອຍ.
ອັນນັ້ນເປັນອ່ອມໄກ່ລາດ ໄກ່ບ້ານເອງ. ແກງໄກ່ໃສ່ຜັກກາດ
ແກງໄກ່ລາດໃສ່ຜັກກາດ ຮ້ອນໆເດີພີ່ນ້ອງ.
ອົບໝູ
ອົບໝູເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ອົບໝູເດີ. ผัดเครื่องในค่ะ ปลาทูเชื่อมค่ะ ຜັດສະເບີໃສ່ໝູ.
ໃສ່ຊີມ
ກ້ອຍໄກ່ລາດ ຫຼືວ່າ
ລາບຫົດປານິນ ລາບຫົດປານິນກໍມີແຖມ
ເຊີຍຢູ່
ລາບຫົດປານິນ.
ອ່ອນໝູດູກຂ້າງ ສາມຊັ້ນ ສັນຄໍ.
ລາຄາເດຊັ້ນນະ?
ຊຸດໜຶ່ງ 25 ປີ
ຊຸດໜຶ່ງ 25
ໃສ່ລາຍລະອຽດອ່ອນ ບໍ່ຂົມ. ໃສ່ໃນກະໂຕກອັນນີ້.
โอ้ย ของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน
ເຂົ້າປຽກຍັງບໍ່ຕົ້ມເດີ ເຂົ້າປຽກ
ຈູ
ນີ້ ສຽບເອັນກໍມີເດີພີ່ນ້ອງ. ໄມ້ຈັກພັນເລີຍນະ? ໄມ້ 3000 ກີບ ປະມານ 6 ບາດນີ້ແຫຼະ ໄມ້ໜຶ່ງ.
ໄມ້ 30 ໄມ້ 20 ກໍໄດ້ເດີ.
ມີຕັບ ມີເຄື່ອງໃນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມີເອັນເນາະ ຫອມໆ ແຊບໆ ເດີ. ນີ້ ອີນິກຍົກຄົນດຽວກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າ
ບອກນາຍ.
ຖິ້ມລົງຫັ້ນແລ້ວ ຫ້າມໄດ້ກັນແລ້ວ. ໂອ້ຍ ສະພາແຂງແຮງກັນແຫຼະ.
แรงมาก
ຈະວ່າມັນ
ເຢັນມັນເອົາໄປນະ.
ນີ້ ເຈຍປຸຍ ເຈຍປຸຍເຂົ້າເຮືອນມັນ
ໂຕແລ້ວກໍຢ້ານປະຕູລາວ
ໜັກແຮງອີ່ຫຼີ. ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ໜັກເທົ່າປຸຍເດ້ ຂ້ອຍ 43 ໂລໜຶ່ງ. ของเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่จ้า มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ พรุ่งนี้หว่านกล้านะคะ พรุ่งนี้หว่านปุ๋ยลงกล้าค่ะ ปีที่แล้วซื้อหลายปานใดแม่? ลืมแล้ว คุณแม่บอกว่าลืมแล้วค่ะ ปีที่แล้วราคาเท่าไหร่ ปีนี้ราคา 860 บาทนะคะ